มีตัวอักษรคำว่าชมรมคืออะไร
เนี่ยสัญลักษณ์ สัญลักษณ์
คือแค่นี้ไม่เหรอ
ต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องข้อบังคับของชมรม
มีตัวอักษร
ผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดระนองกันนะคะ
ไม่รู้ อธิบายได้ สัญลักษณ์ข้อบังคับ
เออเขาสัญลักษณ์ มันคงคงคงทำเพื่อให้รู้ว่าต้องมี คำว่าอักษรสำหรับชมรมผู้ปกครองอาจจะบอกว่าต้องมีอักษรตัวคำว่าชมรมผู้ปกครองด้วยในในนั้นหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
อ๋อใหญ่มาก
มีป่ะ
สัญลักษณ์ก็คือเป็นรูปอะไร แล้วมีตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ย
สัญลักษณ์เป็นรูปดอก
ก็เหมือนที่โรงเรียน
รูปอะไรที่เนี่ย
สัญลักษณ์เป็นรูปมือค่ะก็
เป็นรูปมือ
เป็นเป็นมือสองมือ
มือสองมือ
ค่ะ แล้วก็
มือสองมือ
ที่
หงาย
ค่ะ
ประคองเด็กที่
ประคองคนที่คนพิการทางด้านสติปัญญา
ประคองเด็กพิการทางด้านปัญญาแล้วข้างบนเป็นดอกบัวเหรอคะ
ค่ะ
โอเคครับ
ก็คือ ดอกบัวของสมาคมแม่ที่ดูแลเราอยู่แล้วข้างล่างก็คือชมรมเราก็คือผู้ปกครองที่คอยออกอุ้ม
อ๋อ เอาเอาดอกบัวสมาคมแม่มาแล้วก็มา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 เป็น
สมาคมแม่มีดอกไม่มีดอกบัวนะ
นี่ดอก
ดอกบัวบานไง
ดอกบัวบาน
อันนี้บัวบานหรือบัวตูมก็เนี่ย
ดอกบัวบาน
อันอันนี้ก็บานบานน้อย
สองห้าสี่ทับสี่ห้า
ก็โลโก้ประกอบด้วยค่ะมือสองมือประคองเด็กพิการทางสติปัญญาแล้วก็มีดอกบัว ดอกบัวบาน อยู่ข้างบนนะคะ
ไอ้หมู่นี่มันมันต้องต้องขึ้นก่อน ตำบลป่ะก่อนซอยป่ะ
มันสองห้าเจ็ดทับสี่ห้านะคะ
ค่ะ
ก่อนครับ
ที่อยู่นะคะที่อยู่ของชมรม
บ้านเลขที่แล้วก็หมู่แล้วก็ซอย
เลขที่
อะไรนะ เลขที่แล้วก็หมู่
สองร้อยห้าสิบสี่ทับสี่สิบห้า
สองร้อยห้าสิบเจ็ดทับสี่สิบห้าสองห้าเจ็ดทับสี่ห้าอัน
สอง
ห้าเจ็ด
นี้เขียนผิดเหรอคะ
ในที่เขียนห้าสี่นะ
สองห้าสี่ทับสี่สิบห้า
จริงเหรอ
เอาแก้ไขใหม่ก็ได้สองห้าเจ็ดทับสี่สิบห้า
สองห้าเจ็ดแล้ว
ทับสี่สิบห้าซอย
แล้วมันมันต้องตามที่หมู่ก่อนต้องซอยก่อนอ่ะ
หมู่ก่อนครับหมู่ก่อน
แต่แต่
หมู่ก่อนใช่ป่ะเนี่ยเออหมู่แล้วก็ซอยเนาะ
ซอย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูค่อยแก้ก็ได้
ซอยก่อนนะคะคุณเกียรติซอยมันเล็กกว่าหมู่ค่ะซอยสามัคคี
แล้วก็หมู่ตามหลังเหรอ
ค่ะหมู่ตามหลังหมู่ที่ห้า
เหรอ ไม่เคยมีซอยเลยไม่รู้
ซอยหมาดสามัคคีหมู่ที่ห้าตำบลบางริ้นอำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง ซอย
นี่มันมันนานแล้วมันไลฟ์ไม่ได้แล้ว
สามัคคี
เละ อืมเป็นเรื่องรายละเอียดแล้ว สองห้าเจ็ดทับสี่ห้าซอยสามัคคีถูกไหมฮะ
ค่ะ
หมู่ที่ห้าเนาะ
ค่ะ
ซอยสามัคคีหมู่ที่ห้า
ตำบลบางลิน
ตำบลบางลิ้น
บางลิน ไม่มีไม่มีนนนนนนอยู่ไหม
ถนนไม่มีค่ะ
ถนนมันใช่ถนนเรืองล่างเอ้ยถนนสะพานปลา
อ๋อถนนจอนปลานั่นเหรอ
อ่าถ้าใช้ถนนก็ใช้ถนนสะพานปลาแต่
อ๋อนึก
ถ้าใช้ถนนมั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 นไม่ต้องใส่หมู่อะคุณเกียรติถ้ามีหมู่มันต้องไม่ใส่ไม่ไม่ไม่ต้องใส่ถนน
ถนนก็ต้องมาหลังซอย
เฮ้ย เหรอ
ปกติหมู่เขาจะไม่ใส่ถ้าใส่ซอยใส่ถนนมันจะไม่หมู่มันไปตำบลเลย
บ้านผม
แต่ถ้ามีหมู่อะก็จะไม่ใส่ถนน
เหรอเฮ้ย
ใช่
อ๋อไม่เป็นไรผม
ตำบลบาง
ถ้ามันเป็นเขตเทศบาลมันจะไม่มีหมู่
ได้ค่ะมันมีถนนมีซอยมีถนน
เทศบาลสะพานปลา